ถ้าเกิดเจอเหล็กอะจะดีมากเลย ถ้าเกิดเจอนะ
ไม่เจอกูดีกว่า
แน่นอน บ้านกูจะสวยขึ้นอีกเยอะ อันนี้ไปฟาร์มหินเนี่ย หินกับไม้ใช่หินกับไม้ ไม้มาทำเค้ก
ไลฟ์วาโลนี่ต้อง bitrate เท่าไหร่วะ
ฮะ
ไลฟ์วาโลต้อง bitrate เท่าไหร่วะ
ไม่รู้ ไม่ได้ยินเสียงซอมบี้ แปลว่าแถวนี้ไม่มีถ้ำจริงด้วย
สวัสดีครับคุณมุก
ไอ้นายมึง stream มาเนี่ย
ลองดูเฉย
แล้วคุณมุกมาดูด้วยนะ
คีคอมกูเหมือนจะระเบิดเลยสัตว์ล้ำวีด
ใช่แล้ว
ไกลละ
ใกล้ละ
overload ละ overload ละ แต่ว่านึงก็ต่ำ สวัสดีครับ
บ้านเราทั้งอยู่อาศัยได้แล้วก็ต้องใช้งานได้เลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ต้องเป็นคอนเซ็ปต์นี้สิ
คอม overload แล้วกูควรตั้ง bitrate เยอะกว่านี้ดีวะ ควรตั้งสัก 4,000 ไหม bitrate อะ
แต่
กูว่าสัก 4,000 ดีกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันได้ขอเปลี่ยน